และอีกท่านหนึ่งครับขอเรียนเชิญท่านสสวัชรพล โตมรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดี พี่น้องชาวโคราชที่รักและเคารพครับ ใครเป็น FC พี่โตบ้างขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณฮะ เดินเข้ามาเห็นป้ายนี่ตกใจเลย เอ๊ะทำไมเราหล่อเหลือเกิน ไปที่ไหนก็เรียกแต่พี่โตไม่มีคำว่าลุงสักคำ ดีใจมาก วันนี้นะครับ เป็นวันเลิกงามยามดี วันที่ 11 ใครได้ดูวอลเลย์บอลบ้างครับ ผมได้2แชมป์ แชมป์1ทีมหญิงแชมป์1ทีมชาย เวลาที่ผมได้พูดนี่มันใกล้เที่ยง เพราะฉะนั้นเสี่ยงเหลือเกินที่พี่น้องจะต้องเดินออกจากห้องประชุมแห่งนี้ สงสารผมเถอะครับ ผมจะใช้เวลาไม่เกิน5 นาที 10 นาที ฝากไปถึงพี่น้องทางบ้านด้วยครับส่งเสียงดังๆให้พี่น้องทางบ้านด้วย วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ หลายคนโทรมาต่อว่าผมตั้งแต่เมื่อวานรู้ข่าวโคราชจะแถลงนโยบายพี่โตโกรธอะไรหนูโกรธอะไรผมทำไมไม่ชวนมาด้วย ครั้งก่อนเข้ามาปราศัยหนาสารกลางฉันก็ไม่ได้ไปเด้ บางคนก็โทรมาบอกครั้งที่แล้วก็ไปนะอย่างที่พี่โตบอก เอาสำลีไปอุดหูพอเขาให้ของปั๊บก็รีบกลับบ้าน เอาแต่ตัวไปแต่เอาใจให้ชาติพัฒนากล้าใช่ไหมครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านประธานพรรคพณท่านสุวัจน์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขาพรรคที่หล่อที่สุดในโลก ท่านเทวันของผม เสียดายวันนี้ หัวหน้าพรรคผมไม่ได้มาเพราะท่านสูงที่สุดในทุกหัวหน้าพรรค วันนี้ท่านให้ผมมาพูด เพื่อจะกราบเรียนกับพี่น้องทุกท่านว่า ถึงแม้ผ่านมาเราจะเจอ มหันตภัยครั้งใหญ่ ที่ทำให้ชาติพัฒนาของเราเหลือสสเขตผมเพียงคนเดียว ถึงแม้ผ่านมาเราจะมีสสในระบบบัญชีรายชื่อเพียง2 คน แต่สิ่งหนึ่งบนระยะเวลา4 ปีเต็มเกือบจะถึงอีกเพียง12 วัน ผมเองครับอยากจะบอกกับท่าน หลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาปี สิ่งหนึ่งที่ผมทราบข่าวจากการเลือกตั้งว่า ทั้งประเทศไทยเหลือผมอยู่เพียงคนเดียว คนที่โทรให้กำลังใจผมคนแรกคือท่านสุวัจน์ โต คุณรู้ไหม ว่ายังดีที่ชาติพัฒนายังเหลือคุณอยู่ ท่านไม่โกรธท่านไม่ว่าคนโคราช เพราะท่านรู้ดีว่าการเลือกตั้งในปีนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญที่ผิดปกติในการกำหนดการเลือกตั้งที่มีพรรคการเมืองมากมาย อย่างที่สองก็คือการเลือกตั้งที่ใช้บัตรเพียงใบเดียว และสำคัญที่สุดไปกว่านั้นครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอบคุณพี่น้องชาวเขต2ชาวโคราช ที่ท่านให้กำลังใจผม ผมเบอร์18จำได้ไหม พอเราเบอร์1ก็ยกนิ้วเดียวเบอร์2ก็ยก2นิ้วเบอร์18จักจะยกขายกมือยังไงมันก็ไม่ถึง ก็ใช้วิธีโอเคนะจ๊ะ เดินไปทุกที่ นาดำคือลือ น้ำหนักลดไป10 กิโล เพราะใจรักอยากสร้างพรรคของบ้านเราคือพรรคชาติพัฒนา ไม่เป็นไรครับ ท่านสุวัจน์ท่านเทวันบอกคุณเป็นคนเดียวคุณก็ทำหน้าที่ของคนโคราชทั้งจังหวัด เพราะฉะนั้นในผ่านมา4 ปี ผมกล้าพูดได้เลยครับ เวทีในสภาผู้แทนราษฎรที่ผมเข้าไปเป็นในครั้งนี้เนี่ย ว่าอาวุโสก็อาวุโสแหละครับถ้านับจริงๆนี่5 สมัย ท่านเทวันให้ผมไปเป็นวิปรัฐบาล ให้ผมไปเป็นกรรมาธิการ2 คณะ และซ้ำร้ายไปกว่านั้นไอ้ดีกว่านั้นอีกไม่ใช่ซ้ำร้าย ผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ4 ปีติดกัน ปกติเนี่ยคนจะเข้าไปเป็นกรรมาธิการได้เนี่ย จะต้องมีสส10 คนต่อ1ที่นั่ง แต่วาสนาหมาน้อยอย่างผมนี่ไปในสายครม.ไม่ได้ไปเป็นกรรมาธิการธรรมดานะครับไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นเลขาอธิบดีปลัดกระทรวงไหนมาผมฉะหมดอะไรที่เป็นประโยชน์โคราช แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำและทำมาตลอดถ้าท่านได้ดูผมอภิปรายในสภา ทุกลมหายใจผมจะต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวโคราช ท่านไปเปิดดูเรคคอร์ดได้ว่าใครที่พูดมากที่สุดเรื่องนำปัญหาพี่น้องประชาชนมาพูดมากที่สุดก็นายวัชรพลชาติพัฒนาคนนี้แหละครับ ผมต่อสู้หลายเรื่องวันนี้ก็เลยจะหยิบเล็กๆน้อยๆมาให้ท่านได้เห็นว่า ถ้าวันนี้มีนายวัชรพลโคราชทัก16 เขต โคราชไปไกลกว่านี้แล้วไปไกลกว่านี้แล้ว อย่างแรกครับ ผมขออนุญาตไปที่มอเตอร์เวย์ ผมต้องซ้ำประเด็นกับท่านสุวัจน์กับท่านเทวัน ผมขออนุญาตไปเรื่องแรกก่อนครับรถไฟผ่าเมือง หลายท่านคงเห็นนะครับ รถไฟความเร็วสูงทางคู่ ซึ่งมีระยะทาง 250.77 กิโลเมตร ปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาที่พี่น้องประชาชนชาวบ้านใหม่โคกวดพี่น้องชาวโคราช ลุกขึ้นมาต่อสู้ ก็คือสัญญาที่ 3-5 จากตำบลโคกวดมาในเขตอำเภอเมือง มันมีที่ไหนครับ ไปยกระดับคันดิน สูง 5 เมตร ยาว 7 กิโล 850 เมตร ทำให้ตำบลโคกวดตำบลบ้านใหม่ที่เป็นชุมชนเมืองกลายเป็นเมืองอกแตก ผมร่วมกับพี่น้องชาวบ้านใหม่ ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาในสมัยนั้นท่านผู้ว่าวิเชียร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของทั้งสองตำบลและพี่น้องชาวโคราช เรายื่นหนังสือครับ ไปในทุกแห่งและสุดท้ายผมได้เวลาในการยื่นกระทู้สด ในการสอบถามรัฐมนตรี สู้มา 3-4 ปี วันนี้ข่าวดีออกแล้ว ว่าขนาดนี้อธิบดีกรมราง ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวง บอกว่าแบบก่อสร้างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเงินงบประมาณ เพื่อที่จะทำหนังสือจากปลัดกระทรวงไปครม.ให้อนุมัติในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้ครับ ถ้าเราไม่ต่อสู้ ปัญหาก็จะเหมือนกุดจิกวันนี้คนกุดจิกออกมาเรียกร้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องชาวโคราช และเราทำในฐานะที่เป็นสสของโคราช ถ้าท่านเห็นผมอภิปรายในสภา ผมไม่เคยบอกว่านายวัชรพล โตมรศักดิ์เป็นสสเขตไหน แต่ผมจะพูดยังไงรู้ไหมครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมวัชรพล โตมรศักดิ์ โคราชชาติพัฒนา พอตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อผมก็เพิ่มสร้อยเข้าไปหน่อย กับผมวัชรพล โตมรศักดิ์ โคราชชาติพัฒนา ให้มันรู้ซะบ้าง อันที่สองครับโครงการมอเตอร์เวย์อย่างท่านเทวันท่านสุวัฒน์พูด มันมีที่ไหนครับเงินลงทุนไปตั้ง 7-8 หมื่นล้าน ระยะทาง169 กิโลเมตร จะต้องเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ก่อน3 ปี ในทุกปีผมลุกขึ้นอภิปราย บอกว่าท่านนายกท่านรัฐมนตรี ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องเปิดใช้บางช่วงจากปากช่องมาโคราช ไม่ใช่เปิดจากปากช่องมาสีคิ้วเปิดจากปากช่องมาขามทะเลสอ ก็ทำไมไม่เปิดมันหมดเลย แล้วเปิดมันทุกวัน ไม่ใช่ลงทุนแล้วจะเปิดใช้มอเตอร์เวย์เฉพาะช่วงเทศกาล เงินลงทุนตั้ง 80,000 ล้าน นี่ครับสู้แล้ว วันนี้มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิดใช้ถาวรจากปากช่องมาโคราชปีนี้ ต่อจากนั้นครับ ผมวกเข้ามาในเมืองสักนิดหนึ่ง ผมได้คุยกับท่านนายกเทศมนตรีคนที่ขยันที่สุดในโลก ท่านประเสริฐบุญชัยสุขได้คุยกับพี่น้องประชาชน ก่อนหน้านี้ประมาณปีกว่าเรามีปัญหาเรื่องเรือนจำบางแห่งในจังหวัดบางจังหวัดผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ได้เกิดนักโทษแหกคุกได้เกิดการยิงกัน และสำคัญไปกว่านั้นก็คือเรือนจำนครราชสีมาของเรานี่ มีอายุเก่าแก่70 กว่าปี ตอนสถานการณ์โควิดมีคนติดโควิด 2-3 พันคนเพราะแออัด ผมก็บอกว่าพื้นที่38ไร่แปลงนี้ ทำไมเราไม่ได้ย้ายออกไปข้างนอก แล้วเอาเรือนจำนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นปอดของคนโคราช ต่อสู้เรื่องนี้ครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปากเป็นเสียงไม่ใช่เฉพาะเขตผมแต่เป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งโคราช เรื่องน้ำท่วม ผมไม่ซ้ำประเด็น แต่สิ่งหนึ่งถ้าท่านได้เห็นผมออกรายการทีวีรัฐสภา ถ้าได้เห็นผมอภิปรายในสภา เรื่องการก่อสร้างคลองโคกแฝกอย่างที่ท่านสุวัจน์พูดน้ำเข้าเมืองมีลำตะคองมีลำบริบูรณ์ประตูแยกน้ำอยู่โคกกวด ถ้าไม่มีประตูแบ่งน้ำตรงนั้นน้ำเข้าเมืองมากน้ำก็ท่วม ผมบอกว่าปี 53-54 น้ำท่วมหนักโคราช10 กว่าปีที่ผ่านมาเราไม่มีงบประมาณในการบริหารจัดการเลย นี่ถ้ามีสส16 คนไอ้14 คนในตอนนั้นนะวันนี้จบหมด แต่สุดท้ายครับ วันนี้คลองโคกแฝก ที่ก่อสร้างมาด้วยเงินงบประมาณของทางชลประทานเพื่อระบายน้ำออกจากเมืองไปลงบึงพุทรา ผมอภิปรายจนกระทั่งวันนี้ท่านอธิบดีบอกว่าเฮ้ยมันถูกต้องเลยเพราะถ้ายังดำเนินการก่อสร้างคลองโคกแฝกในรูปแบบเดิมไม่มีเหล็กเส้นเป็นคลองขนาดใหญ่มันจะพังทั้งหมด สุดท้ายเรื่องนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเมืองหลายท่านคงไม่ทราบ ไปเปิดดู YouTube ครับ เรื่องนี้ผมเอาไปอภิปรายในสภา และเรื่องสำคัญที่ผมสู้มาโดยตลอด อุโมงค์แยกปีกษัตริย์และเทอร์มินอล 21 จริงๆแล้วเราได้อุโมงค์เทอร์มินอล มาก่อนนี้10 ปีที่แล้ว แต่เสียดายอย่างเดียวครับ มีประชาชนบางส่วนกลัวว่าจะเกิดผลกระทบ ทำให้งบประมาณนั้นต้องถูกโยกไปลงที่ขอนแก่น แต่ท้ายที่สุดในวันนี้ ผมขอบคุณพี่น้องสองเส้นทางที่ก่อสร้างอุโมงค์ ที่เราทุกคนยอมรับในความเจริญเติบโตของเมืองโคราชเรา ท่านรู้ไหมครับสถิติเก็บมีรถจำนวน 120,000 คัน เวลาที่มีคนป่วยจะไปโรงพยาบาลมหาราชรถติด วันนี้ตอนเย็นตอนเช้ารถติดหนัก นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงต่อสู้ ในห้องงบประมาณก็พูดอภิปรายทุกครั้งที่ผมมีโอกาสในทุกปี เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าอุโมงค์ตัวนี้ไม่ก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 6 เสร็จมีการทำทางเชื่อมจากมอเตอร์เวย์สาย 6 ข้ามฝั่งมาโรงเรียนสุรนารี 2 แล้วถ้าเกิดรถมาติดแยกปีกษัตริย์ นั่นหมายความว่าวิบัติเลยครับ ที่การจราจรจะเกิดปัญหา และพี่น้องประชาชนคนโคราชจะเดือดร้อน วันนี้ข่าวดี อุโมงค์2ตัวนี้ได้รับเงินงบประมาณเรียบร้อยแล้ว จะก่อสร้างในเดือนกรกฎาคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมหยิบเอามาเพียงเล็กน้อย ให้กับพี่น้องชาวโคราชรู้ว่าสสคนเดียวกับปฏิริษีอีก2คนเราทำได้ เราไม่แตกแยก เราไม่แบ่งขั้ว เรามีอย่างเดียวก็คือเราอยากจะเดินหน้าทำเพื่อชาวโคราช สุดท้ายครับของแถม ผมได้รับมอบหมายจากท่านสุวัจน์ให้ไปดูแลฟุตบอลสวาทแคท ผมไปทำสวาทแคทอยู่4 ปีตามที่รับปากกับท่านเพราะท่านให้ผมสัญญากับท่านว่าโต คุณจะต้องเอาสวาทแคทขึ้นไทยแลนด์ลีกนะ โคราชเราจังหวัดใหญ่ทำไมเราต้องไปดูบอลจังหวัดชลบุรีทำไมเราต้องไปดูบอลสุพรรณทำไมเราต้องไปบุรีรัมย์ สุดท้ายพี่น้องชาวโคราชให้การสนับสนุนครับ สวาทแคทขึ้นไทยลีก วันนี้ก็แกล้งอยู่ท้ายตารางเฉยๆอีกไม่กี่วันก็ขยับขยับขยับ และผมเองก็ผันตัวเองตามที่ผู้ใหญ่มอบหมาย บอกว่าถ้าโคราชจะเป็นเมืองกีฬาฟุตบอลอย่างเดียวไม่ได้ ผมก็ไปต่อสู้วอลเลย์บอลครับ ร่วมกับทางจังหวัดร่วมกับทางกองทัพ ร่วมกับคุณแม่ปทุมพันธ์วิสุทธิ์ต้องยกย่องท่านและนายกปรีชาตลอดจนพี่น้องชาวโคราช ดูสิครับได้2แชมป์ ทีมหญิงเราแพ้มาตลอดลุ่มๆดอนๆทีมชายไม่แพ้ใครเลย17 นัดเป็นแชมป์ไร้พ่ายสร้างสถิติใหม่ และผมเป็นแชมป์8 สมัย ส่วนทีมหญิงเป็นแชมป์สมัยที่5เราแพ้ก็มาตลอดมีใครได้ดูบ้างครับวันที่แข่งขันถ่ายทอดสด มันไหม นี่แหละครับชาติพัฒนากล้าไปค่อยๆไปค่อยๆมาถึงเวลาเข้าวิน16 คนเลย พี่น้องที่รักครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่า มีหลายพรรคการเมือง มาติดต่อมาพูดคุยกับผม ผมบอกกับทุกพรรคครับผมขอบคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมฟังจากปากท่านสุวัจน์ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับท่านส่วนตัวมาประมาณสัก 4-5 เดือน ผมถามว่าท่านครับ วันนี้ถ้าเรายกเอาลูกหลานของท่านก็คือพวกผมไปสัก 4-5 คน ไปอยู่พรรคไหนท่านก็ได้เป็นรัฐมนตรี ไปอยู่พรรคไหนท่านก็ได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นตัวแทนของประชาชน ท่านบอกโตคุณรู้ไหมณชาติฝากพรรคนี้เอาไว้กับผม ผมจะไม่ยอมให้มันจบที่ผมได้ และผมก็พูดกับพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเรามีสสยกตัวอย่างเช่นเหมือนกีฬาวอลเลย์บอล ท่านเทวันไปทำฟุตบอลผมไปทำวอลเลย์อีกคนหนึ่งไปทำตะกร้ออีกคนหนึ่งไปทำบาส เหมือน Facebook ที่เขาเขียนมานะถ้าสสโคราช14 คน 16 คนช่วยกันทำกีฬาคนละประเภท ไม่ต้องไปร่างนโยบายอะไรมากมายเลย เพราะฉะนั้นโคราชเราจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องจำสมัยนชาติได้ไหมครับ คนเข้าเมืองมา มาซื้อรถมาซื้อทอง มาซื้อตู้เย็นมาซื้อทีวี แต่พอจากนั้นมามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เลือกพรรคนั้น3 คนพรรคนี้4 คนพรรคนี้5 คน มีใครพูดถึงโคราชเท่าพรรคชาติพัฒนาไหมครับ ผมกราบขอท่านครับ กราบขอทุกท่าน เหมือนท่านให้กำลังใจผม ผมเดินลงไปในพื้นที่ พี่โต กระแสพรรคอื่นน่ะเขาดีเด้อ แต่กระแสพี่โตเนี่ยไม่ต้องห่วง จริงไหม จริงไหม นั่นแหละครับ ถ้าทุกคนช่วยกันเราคิดถึงบ้านเมืองเราใครจะมารักเราเท่าพรรคชาติพัฒนา ที่เกิดจากพี่น้อง ใช่ไหม วันนี้เนี่ย ผมยังบอกท่านสุวัจน์เลยตอนที่เราเพิ่มชื่อคำว่าสร้อยคำว่ากล้าไปเนี่ย มันคือจริงๆมันคือจริงๆ ถ้าผมบอกชาติพัฒนากล้าอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับแต่ก่อนชาติพัฒนาก็ตบมือกันเกี้ยวไม่เชื่อผมลองดูก็ได้ชาติพัฒนา เห็นไหมนี่แค่ซ้อม ถ้าลองปลาใสใหญ่ละเซ็ตผมเลยคู่ต่อสู้กลับบ้านหมด พี่น้องครับผมเกินเวลาแล้วเขาให้ผม5 นาที ผมฝากครับ ผมฝากพี่น้องที่อยู่ห้องประชุมประมาณ10,000 กว่าคน ถึงไหมฮึ ฝากไปถึงพี่น้องชาวโคราชครับ เปิดใจข้างท่านเถอะครับ การเมืองท่านต้องการคนที่อยู่กับข้างกายท่าน การเมืองท่านต้องการนักการเมืองที่สร้างสรรค์ไม่แตกแยก ถ้าเรายังเหมือนเดิมย่ำอยู่กับที่วันนี้เลือกพรรคนี้ วันดีคืนดีสสก็ย้ายพรรคแล้วไปทางนั้นไปทางนี้ แล้วคนอย่างผมรักเดียวใจเดียวไม่รักเหรือครับ ไม่รักท่านสุวัจน์เหรือครับ รักท่านเทวัญไหมครับ แล้วสมบัติของผมอยู่ไหนนี่สมบัตินี่ โอ้ยโอ้ยเอาลงเอาลงเอาลงมากไปผมวัชรพลเดี๋ยวไหนของวัชรพลอยู่ไหนโชว์หน่อย มันต้องอย่างนั้นโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้องกราบขอโทษทุกท่านและกราบขอบพระคุณทุกท่านทานอาหารเที่ยงเกินเวลาไปหน่อย ถ้าคนโคราชไม่รักกันแล้วใครจะรักพรรคชาติพัฒนากล้าใช่ไหมครับ จำไว้นะจากนี้ไปอย่าปันใจให้ใคร ใครให้อะไรรับหมดใครให้อะไรรับหมด เขาให้อะไรรับไปเลย แต่ถึงเวลาฉันจะเลือกพรรคบ้านฉัน ฉันจะเลือกพรรคของคนโคราชพรรคชาติพัฒนา พรรคชาติพัฒนา พรรคชาติพัฒนา ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านวัชรพล โตมรศักดิ์ครับ พ่อแม่พี่น้องครับกรุณานั่งอยู่ที่ที่แป๊บเดียวนะครับผมขออนุญาตได้แนะนำนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้และกราบขอบพระ